สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคมปี สองห้าหกสาม นะครับ เดือนสุดท้ายส่งปี สองห้าหกสาม นี้นะ เอ่อ ก่อนอื่นเลยนะครับ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยกว้างนะครับ ไม่ได้เจาะจงถึงผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะ แต่ถ้าหากว่าใครที่รู้ว่าลัคนาหรือราศีของตนสถิตอยู่ที่มีนนะครับ ก็ให้ดูคลิปนี้ประกอบนะครับ การตัดสินใจการในชีวิตในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ แนะนำว่าสามารถดูควบคู่นะครับกับนักพยากรณ์ท่านอื่นด้วยก็ได้นะครับ รู้เยอะฟังเยอะนะครับ เราจะได้วางแผนชีวิตนะครับ ไม่ตกหลุมตกบ่อนะครับ <laughs> จะได้ตกหลุมตกบ่อน้อยลงนะ โอเค รู้ให้ตระหนักนะครับ แต่อย่าตระหนกจนเกินไปนะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะเริ่มฟังกันก็ฝากชาวลัคนาราศีมีนนะครับ กดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยหากเห็นว่าเป็นประโยชน์กับบุคคลรอบข้างในตัวคุณนะครับ สำหรับเดือนนี้ธันวาคมนะครับ ไพ่อิทธิพล นะครับ ประจำเดือนได้มาเป็นไพ่ Wheel of Fortune ก็ต้องกล่าวได้ว่าเรื่องของดวงชะตานะครับ มีการเปลี่ยนผันนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน นะครับ สิ่งต่างๆที่ อาจจะเคยติดขัดจะค่อยๆดีขึ้นโดยกาลเวลานะครับ สิ่งใดที่อาจจะดีขึ้น อาจจะดีมาอยู่แล้วนะฮะ อาจจะมีการเสื่อมค่าถอยค่าลงไปบ้าง ตามวัฏจักรของมันตามกงล้อที่มันหมุนไป นะครับ ปรากฏการณ์ ดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวานะครับ ดาวพฤหัสนะครับ ซึ่งถือว่านะครับในหลักโหราศาสตร์ไทยก็ถือว่าเป็น ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนอีกเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากธนูแล้วก็จะมีลัคนาราศีมีนที่เป็นดาวพฤหัสที่ครองเจ้าเรือนเหมือนกัน แต่ในของมีนเนี่ยจะถือว่าเหมือนเป็นบ้านสำรองนะครับ แต่ก็ส่งผลเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีดาวเสาร์นะครับที่ขยับย้ายนะฮะจากในภพการงานของคุณเข้าสู่บ้านของตัวเองนะครับ เป็นภพลาภะก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องดวงดาวจากความรู้อันน้อยนิดของผมเรื่องโหราศาสตร์ไทย นะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ชาวลัคนาราศี มีนนะครับก็จะมีงานเรื่องของลักษณะการงานการทำกิจกรรมใดๆก็ตามแต่เนี่ยนะครับจะมีโอกาสเข้ามาค่อนข้างมากแล้วก็มีโอกาสที่ค่อนข้างมั่นคงแต่ มันเหมือนว่าตัวคุณนะครับตัวคุณจะไม่ค่อยมีพลังงานในการที่จะทำงานสักเท่าไหร่ เออคือเหมือนเหมือนแบบเฮ้ยมันเห็นโอกาสงานมันมางานมั่นคงนั่นนู่นนี่แต่เรารู้สึกว่ากำลังของเราความสามารถของเราหรือว่าคุณสมบัติของเรามันอาจจะยังไม่เหมาะสมไม่ดีพอนะครับการไปสมัครหรืออะไรก็ตามแต่ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ธันวาคมจนถึง มีนาหรือเมษานะครับอาจจะไม่ได้ประสบผลสำเร็จเท่าที่ดีมากนักคือมันก็น่าเสียดายเนาะนะครับ มันก็น่าเสียดายตรงที่ว่ามันเหมือนคุณเห็นโอกาสอะไรบางอย่างคุณคว้าคุณคุณได้ไปตามเส้นทางนั้นแต่สุดท้ายคุณอาจจะยังคว้าไม่ได้ในช่วงเวลาสี่เดือนที่ผมบอกนะครับเพราะว่าได้ว่าดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่กุมกัน นะครับในภพลาภะของคุณนะครับแต่ว่าด้วยว่าดาวพฤหัสดาวห้าเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเขาได้ข้ามรหัสไปนี้ก็คือหมดกำลังไม่ค่อยมีกำลังกำลังไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่โดยประมาณนี้แล้วก็โดนอันนี้คือประการที่หนึ่งอันที่สองคือโดน พี่เสาเนี่ยนะฮะเขาก็กดทับอีกวิถีอีกอีกอีกขั้นหนึ่งด้วยนะก็จะ ก็จะนั่นหน่อยในเรื่องงานแต่เรื่องอื่นนะครับในเรื่องอื่นจากไพ่เนี่ยก็มองว่าพอไปได้นะครับไม่ได้มีความน่ากังวลอะไรแต่เรื่องงานนะใครที่คาดหวัง นะครับจากที่ดู ในช่วงที่ผ่านมานะครับได้มาเป็นไพ่ เด็กดาบเอ้ยพี่จุดเด็กไม้นะครับเด็กไม้ เจ็ดไม้แล้วก็แฮงแมนนะครับชาวลัคนาราศีมีนสิ่งที่ผมมองเห็นนะฮะ ในช่วงพฤศจิกานะครับหรือจะเป็นต้นธันวาก็ได้นะครับ เป็นช่วงอดีตที่ผ่านมานิดนึงก่อนที่คุณจะดูในคลิปนี้นะครับ อาจจะมีนะครับชาวลัคนาราศีมีนอาจจะเริ่มเห็นทิศทางอะไรบางอย่างเริ่มสมัครงานอะไรบางอย่างนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นกำลังไปฝึกงานกำลังเป็น intern กำลังอะไรก็ตามแต่ฝึกหัดกันไปนะครับแต่ว่างานที่คุณได้มาเนี่ยนะครับณสภาพปัจจุบันในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยมันการแข่งขันต่อสู้ค่อนข้างสูงนะครับงานที่คุณได้ไปสมัครอาจจะมี รับจำนวนเยอะนะครับอาจจะเป็นงานที่มีอัตราการผันเปลี่ยนการโรเตทการเข้าออกของคนค่อนข้างสูงคุณเลยก็ต้องมีสภาพการบีบ นะครับการบีบ ตัวเองการแข่งกับตัวเองนะฮะอันนี้ไม่ได้แข่งกับแข่งขันกับตัวเองเนี่ยเป็นสำคัญที่สุดนะครับอ่าเหนื่อยหนักกับตัวเองกับความคิดความเครียดของตัวเองทำยังไงให้ตัวเองดีที่สุดนะครับอาจจะอย่างตามนั้นแล้วแต่ว่าสิ่งที่ มันออกมานะครับในในตัวสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่า ในเรื่องของการงานนะครับยังไม่ได้อย่างหวังเท่าที่ควรไพ่ The Hangman มาปรากฏมันเหมือนว่าคุณขาดอะไรบางอย่างคุณอาจจะพุ่งเป้าโอเค สิ่งสิ่งนี้ที่คุณต้องการจะทำอ่ะมันมีสมมติมันมีสิบอย่างที่คุณต้องคำนึงถึง แต่มันอาจจะมีอยู่ หนึ่งถึงสอง อย่างที่คุณลืมคำนึงถึงคุณสมบัติเบื้องต้นของมัน แต่พอคุณลืมคุณสมบัติตรงนั้นไปเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นว่าต่อให้ทำมาดีเจ็ดข้อแปดข้อแต่สุดท้ายมันไม่ได้ เออมันไม่ได้เพราะไอ้สองข้อนั้นที่คุณลืมเป็นข้อสำคัญที่สุดแต่คนอื่นนะสมมติสมมติแล้วได้แค่แค่ห้าข้อแต่สองข้อที่มันสำคัญที่สุดเขาได้อีกห้าข้อเขาไม่ได้ เขาก็ยังผ่านเฉยอะไรประมาณนี้ครับเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการงานถ้าใครเป็นอย่างที่ผมว่านะครับ การอบรมการฝึกหรือการทำงานอะไรก็ดี หลักสำคัญน่ะหลักสำคัญหรือจรรยาบรรณในสิ่งที่ การงานที่คุณทำอันนี้นะครับ พิจารณาให้ดีหรือเน้นความสำคัญให้ดีมองเห็นว่ามีเกณฑ์การสอบมีเกณฑ์แข่งขันนะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าพูดโดยรวมว่าถ้าสมมติมันมีการสอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีภาคความรู้ทั่วไปกับภาคความรู้ที่เป็นแบบหลักจรรยาบรรณวิชาการนะครับถ้าไม่อยากตกหลุมตกบ่อในเรื่องนี้เน้นนะครับเน้นเรื่องของหลักวิชาการจรรยาบรรณเน้นอ่านตรงนี้ติวให้ชัดเจนส่วนความรู้ทั่วๆไปอะไรแบบนี้ครับก็โอเคเอามาเป็นรองนิดนึงนะครับอืม ถัดมาครับในเรื่องของความรักเอ้ยผิดจุดการเงินนะครับได้มาเป็นไพ่ The Hierophant ครับสี่เหรียญนะครับแล้วก็สิบถ้วย Hierophant บอกได้เลยว่าเรื่องของการเรื่องของเงินนะครับเรื่องของเงินเนี่ยเอ่อมีคนคอยเป็น backup อยู่นะแต่การ backup ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็น ให้เงินเปย์เงินมันไม่ใช่ครับแต่ว่าเขาอาจจะให้ความรู้หรือว่าให้ เอ่อแง่คิดนะครับเป็นเรื่องของนามธรรมในเรื่องของการใช้เงินการใช้ทรัพยากรนะครับหรืออาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือถ้าบางคนโชคดีหน่อยอาจจะมีเงินสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่น่านับถือนะฮะแต่ก็ไม่ใช่เงินที่ทำให้คุณสามารถใช้แล้วก็ลืมทุกข์ได้ไม่ใช่เขาสมมติคุณต้องการเงิน หนึ่งพัน บาทเขาอาจจะสนับสนุนช่วยคุณประมาณ สองร้อย สามร้อย โดยประมาณนี้ครับอ่าหรือห้าร้อยแต่มันจะไม่ใช่จำนวนเต็มที่คุณต้องการแต่ส่วนหนึ่งเขาให้เพราะความเมตตา ให้เพราะว่าเห็นว่าเป็นคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนที่น่ารักนะครับแล้วก็เขาเชื่อถือว่าคุณเนี่ยโอเคพอได้เงินตรงนี้เสร็จปุ๊บเมื่อคุณมีเมื่อไหร่ คุณก็จะให้เขาเองคุณจะตอบแทนเขาเองโดยประมาณนี้นะครับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเนี่ยสี่เหรียญอย่างที่เห็นว่าจะใช้จ่ายอะไรจะคิดอะไรทุกอย่างมันก็เป็นเงินเป็นทอง ยังมีสภาวะติดขัดแบบนี้อยู่ความเครียดนะฮะก็พอมีจริงๆเรื่องเงินมันก็พอมีใช้แหละดูแลครอบครัวได้แต่พอเมื่อ มีใช้ให้กับตัวเองนะฮะมีถ้าอะไรก็ตามแต่เกี่ยวข้องกับตัวเองโอเคมันยังพอได้ แต่ถ้าพอพอไปถึงเรื่องของครอบครัวเมื่อไหร่มันจะทำให้เราคิดเครียดกังวลมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้เถอะครับถ้าเราซื้อความสุขให้กับคนรอบข้างเราได้นะครับ ไม่ช้าไม่นานเราเองก็จะมีความสุขคลายกังวลเช่นกัน เราก็มองว่านั่นแหละการเงินถ้าถามว่าจะหมดกับเรื่องอะไรในเดือนนี้นะครับไฮโรแฟนต์ก็คือ เอ่อพระสงฆ์นะครับก็คือสังฆราชถ้าตีความหมายกว้างๆในชีวิตคนทั่วไปก็คือผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะฮะอาจจะไม่ใช่ญาติพี่น้องคุณโดยตรงก็ได้อาจจะเป็นคุณครูที่คุณเคารพนะครับหรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้แต่คุณให้ความเคารพมากที่สุด นะครับสมมุติอาจจะเป็นคุณตาแต่ว่าคุณตาเป็นคนที่สอนนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยมีความแบบว่ามันจะมีความเสน่หากับความน่านับถือครับอ่า ญาติผู้ใหญ่ที่เสน่หาเนี่ย อาจจะเราอาจจะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายกับญาติผู้ใหญ่เหล่านั้นแต่คนที่เราเคารพนับถือ เป็นไอเอ่อเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างให้กับเรากับคนคนนั้นนะครับอ่าเราอาจจะมี ค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาแล้วก็เกี่ยวเรื่องของภายในครอบครัว นะฮะอ่านี่เรื่องของการเงินเนาะอ่ะก็ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าเป็นไปตามนี้ไหมนะครับส่วนเรื่องของความรัก เอ่อคนโสดบอกกันแล้วกันนะครับว่าคนโสดได้มาเป็นราชอ่าราชินีเหรียญแปด เหรียญนะครับแล้วก็เป็น เอ่อ ราชินีถ้วยนะครับเรื่องความรักคนโสด ต้องเราบอกว่า ผมมองว่ามีโอกาสนะนะครับบางทีบางครั้งคนโสดนั่งสวยๆนั่งอยู่เฉยๆ นะครับก็มีคนเข้ามา เอ่อได้มาให้ทำความรู้จักพูดคุยหรือคุณอาจจะต้องหรือมันมันอาจจะไม่ใช่นั่งสวยๆเฉยๆก็ได้แต่ว่ามันจะหมายถึงว่าบางทีบางครั้งคุณทำอะไรบางอย่างเป็นกิจวัตรประจำวันสมมุตินะถ้างานคุณการการทำงานคุณต้องทำงานไปเอ่อต้องเดินไปจุด A B C D นะครับอ่ะจุด A คือจุดที่คุณอยู่นะครับ C กับ D คือจุดที่คุณต้องเดินผ่านทุกวันอะไรแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่ไอ้จุด B กับ C เนี่ยนะครับไอ้ที่จะต้องเดินตรงเนี้ยมันอาจจะไปวันเนี้ยในช่วงเวลาธันวาคมเนี้ยคุณอาจจะไปเจอใครบางคนนะครับที่ดูแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นคนที่รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ มันบอกไม่ถูกอะนะครับมันมีอะไรบางอย่างลึกลับน่าค้นหาดูเขาเป็นคนปัจเจกบุคคลเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทำงานเก่งนะครับไอ้เสน่ห์แบบเนี้ยหรือว่าความที่เขาเป็นตัวเขาแบบนี้นะฮะมันทำให้ คุณถูกดึงดูดไปหาตัวเขาหรือเขาดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณนะครับอ่าเดือนธันวาคมคนโสด มีโอกาสนะครับในวงสังคมเดิมๆนะครับในสิ่งเดิมๆที่คุณทำหรือจะนั่งสวยๆอยู่ที่เดิมก็ได้แล้วก็อาจจะเจอใครสักคนเข้ามาติดต่อธุระพูดคุยนะครับเริ่มต้นจากสิ่งตรงนี้นะฮะสำหรับคนมีคู่นะครับทุกอย่างลงตัวดีนะครับความสัมพันธ์ดำเนินไปได้ตามครรลองคองธรรมของมันนะครับทุกอย่างเป็นไปได้ตามวิถี นะครับ ตามสิ่งที่คาดหวังนะครับ แปด แปดเหรียญก็คือทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะครับ ยิ่งทำยิ่งเก่งนะครับ ยิ่งสวยงาม ยิ่งสะสมประสบการณ์ความรักของชาวคนที่มีคู่นะครับ มีแฟนแล้วก็จะเป็นในเชิงนั้น แล้วก็ในเดือนนี้นะฮะ อาจจะรู้สึกว่ารักกันเป็นพิเศษนะฮะ หึงหวงกันเป็นพิเศษ หรือว่า เอ่อ รู้สึกใจเขาใจเราเป็นพิเศษนะฮะ อาจจะได้ว่าสิ้นปีแล้วนะฮะ ไม่อยากเหงา อยากเริ่มต้นใหม่ ปีหน้าไปพร้อมกับเธออะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีอารมณ์มวลอารมณ์บรรยากาศแบบนี้อยู่พอสมควรนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ในเรื่องของการเงิน โอเคพอใช้นะครับ ไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ทั้งคนโสดและคนมีคู่ ถือว่ามีความพัฒนา แต่เรื่องงานนะครับ ยังติดอยู่ เอ่อ เรื่องงานนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่า ถ้ามันมีบรรยากาศนี้ผมว่านะครับ ให้ทำตามนั้นเลยนะครับ สำหรับพ่อค้าพ่อขายนะครับ คนทำอาชีพอิสระเหนื่อยหน่อยนะครับ เหนื่อยหน่อยจริงๆนะครับ ไม่ ไม่เหนื่อยหน่อยดีกว่า โดยแฮงแมนขึ้นมา ไม่คำว่าเหนื่อยหน่อยละนะครับ อาจจะต้องเหนื่อยมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้เชื่อมั่นประสบการณ์ของตัวคุณนะครับ แล้วก็ลองหาลู่ทางใหม่ๆนะครับ สำหรับชาว ทำอาชีพอิสระ ถ้าใครเคยค้าขายณจุดๆนี้ เอ้ย มัน มันขายแล้วมันอยู่ตัวพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าในช่วงเดือนธันวามันค่อนข้างที่จะลดน้อยถอยลงไป เราลองเพิ่มนะครับ วิธีการขายไหม หรือถ้าที่เก่านะครับ ก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำแล้วมันดีมากๆนะครับ ขายได้ดีมากๆ เราลองกลับไปเซอร์เวย์ดูไหมนะครับ ดูจากประสบการณ์เก่าๆของเราอะ หรือสิ่งของที่เราขายณปัจจุบัน อ่ะ โอเค มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะว่า ตรงนั้นตรงนี้นะ เหตุปัจจัยภายนอก เราลองปรับเปลี่ยนใหม่ใช้ประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหา เรื่องของการงานผมมองว่าทำยังไงก็ได้ให้แฮงแมนเนี่ยมันไม่ออกผลนะครับ อย่าทำสิ่งเดิมๆ อย่า เอ้ย อย่าทำ เขาเรียกว่ายังไงอะ ให้ลองปรับมุมมอง อย่ามองแต่จุดเดิมๆมุมเดิมๆ ลองมองในมุมของ ผู้บริโภคก็ได้ ถ้าเราเป็นผู้ขายเราอาจจะมองว่า เออ ฉันก็ตั้งร้านขายนะตรงนี้ ใครจะมาซื้อก็เดินมานะครับ เราจะคิดแบบนั้น แต่ ถ้าเรามองในมุมผู้บริโภค อ่ะ เฮ้ย เขาทำงานมา เลิกงานมาเสร็จปุ๊บ อืม เขาก็ไม่อยากเดินไปไหนไกล ไม่อยากจะเข้าร้าน ไม่อยากจะไปออ ไม่อยากจะอะไร ก็อยากจะทำอะไรให้มันง่ายขึ้น ให้มันสะดวกขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเปลี่ยน location ไหม หรือว่าเพิ่มวิธีการขาย หรือการเข้าถึงสินค้าของเราได้ อะไรแบบนี้ฮะ อืม ให้ลองนึกมุมของเขาดู แล้วก็น่าจะทำให้การของคุณการติดขัดมันน้อยลง โอเคนะฮะ ก็โดยประมาณนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ถ้าหากชอบยังไงฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยให้ด้วยเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็หากใครสนใจดูส่วนตัวก็แอดได้นะครับ ใน description ด้านล่างนะฮะ ไลน์ Official แล้วก็ทาง Facebook นะครับ แอดได้ทั้งสองทางติดต่อได้ทั้งสองทางเลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ เจอกันนะครับในเดือนธันวาคมปีหน้าปี สองห้าหกสี่ นะครับ ก็หวังว่านะครับ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนและชาวลัคนาราศีทุกราศี จะดีขึ้นจะเริ่มต้นใหม่พร้อมกับปีใหม่ไปพร้อมๆกัน ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ